อันนี้เน็ตเน็ตของใครนะพ่อ
ฟินโมบาย
อ๋อมัน ไอ้ในเฟซมันบอกว่าช้าช้าลองลองลองตั้งกัน
เฮียออกจากเลนแล้วเนี่ยเฮีย โอ้ยเดินเข้าอ่อน เป็นจักรยาน แล้วบอกว่ากูไม่อ้อมไป
ตืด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  พี่แพรร้อนไหมลูก ร้อนไหม ปั่นใหญ่เลย
หึ
มันเข้ามาแล้วมันจะได้
เฮียถ้าเป็นความเร็วกูบ้า
น้องยันไอ้ใหญ่ ถีบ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  <laughs>
ขี่ไปเลยไม่มีใครสนใจเธอหรอก
อืมสนุกใหญ่เขาแหละ <laughs> สนุกเขาเลย
广州一样一我是味道，不是东来。มินมับยะ关说记来，都是过去把希望。